Are you lonely? I can help.
ช่วงขายเก่งกับ PODS รู้หรือไม่ว่าวันนี้คู่หูสามารถเติมเกม Legends of Runeterra ผ่าน Codashop ได้แล้ว สะดวกเติมง่ายปลอดภัยแถมมีโปรโมชั่นดีๆ รอคู่หูอยู่อีกเพียบ อย่ารอช้า คลิกลิงก์ที่ใต้ description นี้ได้เลย
สวัสดีคู่หู ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับ PODS คู่หูครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีที่เราเนี่ยจะลองกลับมาชำเลืองชำแหละนะฮะ กับ Legend of Runeterra นะฮะ เห็นเขาบอกว่ามีการ์ดใหม่เข้ามาแล้วก็มีแลนด์มาร์กนะเข้ามาเต็มเลย ที่สำคัญนะครับ มันมีไอเทมใหม่เข้ามาด้วยก็คือเป็น bundle ของ Shyvana จะได้แบบโห อ๋อได้โอโรเลียนโซได้ Shyvana เลย เป็น Dragonborn Bundle นะครับ แล้วก็หลังการ์ดปะ แล้วก็มีหลังการ์ดใหม่เข้ามานะครับ เป็น Hunted Round สวยดีนะฮะ ก็ จับจองกันได้ พร้อมกับนี่เจ้าตัวนี้นะฮะ Infernal Drake กับ น่ารักฮะ แล้วมากับ Infernal Drake นะฮะ แล้วก็หลังการ์ด Shyvana สวยนะ แล้วก็ emoticon นะฮะ โซลากะ โอโรเลียน ลีโอนา แล้วก็ ทำเคนเหรอ และถ้าคู่หูนะครับกำลังมองหาร้านเติมเกมที่สะดวกเติมง่ายปลอดภัยป๊อตย้ำอีกทีว่าต้อง Codashop นะฮะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นพันธมิตรอย่างเป็นทางการของ Riot Game นะฮะ หากคู่หูสนใจนะครับซื้อ emote นะครับหรือว่าการ์ดแชมเปี้ยนใหม่ๆ หรือสนามใหม่ๆเนี่ยก็คลิกลิงก์ที่ป๊อตทิ้งไว้ที่ใต้ description นี้ได้เลยนะครับ
ทำไมการ์ดมาแบบนี้ล่ะ เจอกับ deck เฟสโซลกะฮะ
We wear red
ตีก่อน ได้เปรียบ
to honor the fallen. Ready weapons!
Remember, you never saw. Off we go.
Let them through!
บอก elusive ได้ เอาให้เงือบไปเลย จะให้ตายไปด้วยกัน อุ้ยแลนด์มาร์กมาแล้วครับ แต่เขาไม่มีตัวให้ฮิวนะ
I'm still good to scrap! Bring a flippin' Ooh, you wee scrap!
เอาเลยเขาต้องรีบฆ่ากันเลย
Never again will we fall to dragon fire.
Let me guide you.
Ready weapon!
โอ้โห แลนด์มาร์กสองอัน
I don't change fate, but I can see it. For silver I talk, for gold I listen.
You're not the only one, Babs. No?
Listen and learn. So, Babs, how long have I got left?
เรามีไม้เด็ดอยู่ ฮะ
Hmm?
How many little trees wrecked? Don't worry about
I weave my own fate.
โทรกาเปลี่ยนร่าง
Take heart. Live with purpose.
Yep, that's what I...
เอาแหละ จงระเบิดหายไปกับจักรวาลซะ ไม่ยอมให้สลากาตายวะ
Take heart.
คิดนานเลย ขอแพ้แล้วจริงๆโดนลากตีที่เหลือกระหน่ำตีก็จบแล้วนะ
Pablo's been down, but his knee out!
เนี่ยชนะแล้ว เปิดเด็กเมตาเก่าฮะ Orion Thunder จบแล้ว
Can see the Demacian border from here. Safeguard our homes!
By my honor, you must die.
Come hither, you beasts of glory!
A chill in the air.
I never hold. Try me. Counter and strike!
อะไรเนี่ย ตอนแรกคิดว่ามันบวก4 <laughs> จบแล้วไม่ได้เล่นนาน โอ้โหโอเรียนมาแน่เลยอ่ะ
Smoke thunder! The end of this world draws near. Little's cross easy!
In Avarosa's name!
For the honor of En garde!
เขาจะอัญเชิญรีบอัญเชิญโอโรเลียนลงมาเรื่อยนะ ขอตีเถอะขอทำลายเถอะ ไอ้บ้านี่ก็รักษาแท่นสุดชีวิตเลย
This will be quick.
อารมณ์แบบแท่นค่าใครจะแตะ
She spoke, and the galaxies listened.
ตัวเบลเลอร์ มังกรตัวเบลเลอร์ ชวาน่า
Dragon blood, Demacian heart.
Let the blood boil, half-dragon.
รุมครับรุมรุม ไม่จะตายอยู่ดีอะ
I will cut you down. Try me, suffer my fury.
แปลงร่างชาวหน้าแปลง ร่าง
Everything I've worked for. There are none like me.
โอ้โห เรียบร้อยฮะ GG
Burn all in dragon fire!